สวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
พบกับพวกเรานะครับผม For of Fun นะไปเรื่อยไป
โม ไปเรื่อย เต้นไป
ผมบอกคุณแจ๊ดปัญญาอ่อนไม่ได้คุณแจ๊ดต้องคุมโทนเข้าใจไหม
ผมอยากฮาเหมือนคุณมอสบ้างไง
แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมากับฮีโร่รุ่นพ่อ
ไม่ใช่พ่อธรรมดานะพ่อมึงไอสัตว์
<laughs> แล้ววันนี้เนี่ยเรากลับมากับฮีโร่ที่เราคุ้นเคยกับจัมโบ้เอส
จัมโบเอ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยดีกว่าไป
จัมโบ้เอครับเป็นภาพยนตร์แนวโทคุซัตสึแนวฮีโร่ยักษ์ผลิตโดยบริษัทซุบุริยะโปรดักชั่นออกอากาศครั้งแรกในเมื่อวันที่ 17 มกราคมปีคริสตศักราช 1973 จนถึงวันที่ 29 ธันวาคมปีคริสตศักราช 1973 นั่นเองครับมีจำนวนตอนทั้งหมดทั้งสิ้นเนี่ย 50 ตอนด้วยกัน ในประเทศไทยเนี่ยก็เคยออกอากาศถึง 2 ครั้งครับโดยครั้งแรกในออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์4กองทัพบกช่อง 7 ในชื่อว่ายอดมนุษย์จัมโบ้เอและออกอากาศครั้งที่2เนี่ยทางช่อง 9 อสมทในช่วงโลกการ์ตูนมหาสนุกทุกวันพุธเวลา 18 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกา 30 นาทีนั่นเองส่วนลิขสิทธิ์การจัดจำหน่ายในรูปแบบ VCD เป็นของบริษัทโรดวิดีโอจำกัดนั่นเองอ่ะเปิดมาเลยเนี่ยมีอะไรบ้างคุณมอส
เปิดมาเนี่ยเราก็เจอกับชายหนุ่มคนหนึ่งที่ชื่อว่านาโอกิทาจิบาน่าซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักขับเครื่องบินส่งของ
ครับ
เฮ้ยอะไร
นายต้องไปส่งของก็จะไหมกับเครื่องบินลำเนี้ย
โอ้ได้ครับได้ครับ
ไป
หลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปอยู่กับพี่ชายที่เป็นหัวหน้าหน่วยพิทักษ์โลกว่ะแล้วก็อยู่ดีๆก็มีโทรศัพท์ดังขึ้นมาปิ้งปิ้งปิ้ง
เฮ้ย สวัสดีครับเฮ้ยมีอะไร
มีสัตว์ประหลาดโผล่ขึ้นมาครับหัวหน้า
เดี๋ยวฉันจะไปสำรวจละเฮ้ยนาวเกะไปทำงาน
วู้พี่ครับนาฬิกาผมเสีย
โอ้ยโง่หัดเปลี่ยนฐานสักบ้างอ่ะเอานาฬิกาพี่ไปใช้เข้าใจไหม
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้แลกนาฬิกากัน
ครับ
นาโอกิทาจิบาน่าเนี่ยก็ขับเครื่องบินส่งของไปแต่ส่วนพี่ชายเขาเนี่ยต้องไปสำรวจที่เกิดเหตุตามสารภาพไปที่ภูเขาแห่งหนึ่ง
ครับ
มีสัตว์ประหลาดที่ชื่อว่าอันจิโกเน่เนี่ยโผล่ขึ้นมา
โลกนี้ช่างดีเหลือเกินเฮ้ยนั่นมันตุ๊กแกป่าเนี่ยนี่
ว้ายแล้วหลังจากนั้นเนี่ยตุ๊กแกป่าเนี่ยก็กลายเป็นสัตว์ประหลาดตัวยิ่งใหญ่ว่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยก็มีเด็กสาวน้อยคนหนึ่งที่เดินป่าอยู่คนเดียวน่าจะหลงป่าพี่ชายของนาโอกิทาจิบาน่าเห็นมาแล้วพี่คะช่วยด้วยค่ะ
นะ เฮ้ย อันตรายอันตรายมานี่
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยสัตว์ประหลาดเขาก็เกาโฟมอ่ะจนโฟมเนี่ยครูดลงมา
เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เฮ้ย
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยลูกน้องหน่วยแพทเนี่ยเขาก็ได้มาสั่งเสียกับหัวหน้าหัวหน้าครับ มีอะไรจะสั่งเสียไหมหัวหน้าครับ
ฝากลูกเมียข้าด้วย
โอ้ยสัตว์หนังจีน <laughs> เหี้ยตายแล้วเด็กก็ตายไม่ช่วยเหี้ยอะไรเลยเมื่อนาโอกิทาจิบาน่าได้รู้ความจริงเนี่ยเขาได้โกรธสัตว์ประหลาดมากและเขาเนี่ยต้องมาเป่าทำเป็ดและปีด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 
นี่ทำเป็ดหรือแตรหรืออะไร
ไม่ได้แล้วฉันต้องฆ่ามันให้ได้มันน่ะฆ่าพี่ฉันซึ่งสัตว์ประหลาดได้ออกอาละวาดแล้ว
ทำไม
มาแล้ว
อย่าเราต้องไปสู้มาละ
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยนาโอกิทาจิบาน่าเนี่ยเขาได้ขับเครื่องบินไปว่าแต่ว่าสัตว์ประหลาดได้พ่นไฟเฮ้ย วู้
วิ่ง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 
นี่ฉันตายแล้วเหรอเนี่ยเฮ้ยอุลตร้าแมน
ไม่ฉันคือมนุษย์ดาวมรกตยังไงล่ะ
ฉันไม่เคยใช้น้ำมันตามรกตเลยฉันใช้แต่องุ่น
นายต้องใช้ด้วยเพราะว่าน้ำมันตามรกตเดี๋ยวมันถูกสุดละ
เอาละมีอะไรพูดมา
ฉันเห็นความดีที่นายมีต่อพี่ชายนะและฉันเนี่ยจะให้นาย2ชีวิตชีวิตหนึ่งคือชีวิตของนายอีกชีวิตหนึ่งคือเครื่องบินที่นายรักและเครื่องบินนี้ฉันติดตั้งเป็นระบบมนุษย์จัมโบ้เอไว้ให้
แล้วไหนเบต้าแคปซูลผมอ่ะ
ไม่มีดูนาฬิกานายนั้นถ้าเกิดนาฬิกานายส่องแสงนายจะแปลงร่างเป็นจัมโบ้เอได้
ไม่เชื่ออย่าลบหลู่เอาละแปลงร่างเป็นยอดมนุษย์จัมโบ้เอ
ไอ้โคตรเหมือนสมัยก่อน
แล้วก็มาเลยครับจัม จัมจัม จัมโบ
เอ้า
จัมโบ จัมโบเอส แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจัมโบเอก็สามารถชนะสัตว์ประหลาดมาได้แล้วกันนาโอกิทาจิบาน่าเนี่ยก็จะปกป้องโลกแทนพี่ชายของเขาต่อไปอ่ะเรามาดูตัวละครหลักในเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าซึ่งมีเยอะมากนาโอกิทาจิบาน่า
เขาคือพระเอกของเรื่องนั่นเองครับโดยที่บังคับหุ่นจัมโบ้เอและหุ่นจัมโบ้นายนั่นเอง
เรามาดูลักษณะจำเพาะของจัมโบ้เอกันบ้างดีกว่าซึ่งความสูงเนี่ยอยู่ที่ 40 เมตรน้ำหนักอยู่ที่ 35,000 ตันความเร็วในการบิน 11 มัคสถานที่กำเนิดดาวมรกตประเภทหุ่นยนต์ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูลักษณะจำเพาะของจัมโบ้นายกันบ้างดีกว่าเริ่มต้นที่ความสูงอยู่ที่ 50 เมตรน้ำหนัก 50,000 ตันกำเนิดที่ดาวน้ำมันมรกตความเร็วในการวิ่ง 900 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแล้วก็พลังขับเคลื่อน1ล้านแรงม้านั่นเองครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดูสัตว์ประหลาดประจำเรื่องนี้กันบ้างดีกว่าคืออะไรวะคุณแจ็คครับ
เอเลียนกอสอันจิโกเน่เอเลียนเอเมอรัลคิงใจกราดรูบันเกอร์คิงชินทันเกอร์ใจแอนโรบอทซีโร่เดดคองคิงมอนสโลโบคิงเทนกอนกราสคิงคิงจินเกอร์ไฟคิงรีโมดิลิสไฟคิงโดคูรอสคิงโกลเด้นอาร์มเดดไฟเออร์แมนโกเน่แมนสเทิร์นไมตี้โกรดเดมอนสตาร์ฟรีเซอร์คิลเลอร์เอเลียนเอเมอรัลรุ่นที่2แอนทรอนวาเลนไทน์ดัมคองวูทันโกดคิงจิกเลอร์โกสเดมอนสตาร์โกสแอนทรอนโกสโดกุรอสคิงเทนโรคิงสโตนคิงชาเมลอนคิงกิกาเนสนนบิริกอนจัมคิลเลอร์แอโดเมนจัมโบเอตัวปลอมคิลเลอร์เอคิลเลอร์บี
อันนี้มัน
แอซูเมซิกอนซาตานโกเน่บัตเตอร์ไฟคิงโกดากอนโอโรลันเกอร์อิเล็กทริกเบิร์ดเคนดูรัสเดดมูนสเกลตันบาบารัสฮันเตอร์คิงจัมคิลเลอร์จูเนียร์มิลเลอร์คิงคิงบิทเทิลโลโมดิลิสซาตานโกเน่เดมอนโกเน่
ตอนจบเป็นยังไงหลังจากที่โลกเนี่ยมันร้อนเหลือเกินคุณแจ็คครับเพราะว่าพวกชาวดาวอังคารเนี่ยเขาได้มาปล้นเพชรสุริยคราสที่วัดอรุณ
แย่แล้วแล้วมาส่องมาที่โรคไง
โลกที่อะไรล่ะโลกธรรมดาจนทำให้หน่วยพิทักษ์โลกหรือว่าหน่วยแพทเนี่ยเขาต้องไปที่ดวงจันทร์
ครับ ครับ
แล้วชาวดาวดวงจันทร์ก็ต้อนรับหน่วยแพทเป็นอย่างดีเลยโดยการส่งเดมอนโกเน่เนี่ยมาสู้เลยแต่ว่าหน่วยแพทเนี่ยไม่สามารถสู้ได้เลยแต่ว่าจัมโบเอนี่มาแล้ว
ครับ ครับ
เขามาต่อสู้แล้วเฮ้ย
ข้ารอมานานแล้วจัมโบ้เอ
เฮ้ยโอ้สบายมากกระจอกนะ
จ้ะ
สำหรับตัวอื่นๆของแกยังเก่งกว่านี้เลย
เอาละ
มีแค่นี้แล้วยังไง
งั้นเจอนี่เพชรสุริยคราสนี่
เป็นไปไม่ได้มันร้อนผมมันร้อนไม่ไหวแล้วแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจัมโบเอก็ตกที่เหวอ่ะและเขาก็ไม่รู้ว่าจะสู้ยังไงดีเขาเลยบินกลับดาวดีกว่า
ครับ
แล้วทันใดนั้นเนี่ยหน่วยแพทเนี่ยเขามีวิธีในการจะไปรบอีกรอบนึงแต่ว่าตัวนาโอกิทาจิบาน่าเนี่ยเขาไม่ไหวแล้วเขาเนี่ยตายกระตกซ้ายแล้วฉันสู้ไม่ได้แล้วฉันนอนดีกว่า
ครับ เฮ้ยเขาต้องไปสู้เขาต้องเสียสละตัวเองนี่คุณมอส
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยจัมโบเอไม่เหลือแล้วแล้วชาวดาวมรกตก็ไปไหนก็ไม่รู้และเขาเนี่ยต้องใช้จัมโบนายเนี่ยไปสู้และโดยการติดจรวดไปด้วย
ครับ ครับ
และเขาก็บินไปเอาละฉันมาแล้วจัมโบนาย
คราวนี้แหละจัมโบ้นายเจ้าจะตามจัมโบ้เอไปอีกตัวรับไปเพชรสุริยคราส
ไม่ฉันไม่ได้ฉันไม่ใช่แบบนี้ รับไปพลังอุลตร้าแมนเอ็ดปี๊ดปี๊ดปุ้มพังอย่างง่ายดายและสุดท้ายเนี่ยเดมอนโกเน่เขาไม่ยอมแน่นอน เขาเป็นไรอ่ะ
หน้าฉันเสียโฉมหมดแล้วดู
เขาก็กลายเป็นตัวผู้แล้วอ่ะแล้วเขาก็ต่อสู้แต่ว่าพอต่อสู้กันไปกันมาเนี่ยรู้สึกว่าจัมโบ้นายจะเริ่มหมดแรงแล้ว
ใช่ อ้าวลมทำพี่อะไร
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้เห็นกระจกแหวกของเพชรสุริยคราสที่แตกและเขาเนี่ยก็เอากระจกเนี่ยมาแทงไป เป็นยังไง เลือดไหลออกมาเลย
เฮ้ย ฉันเมื่อ
โอ้ยพ่นมั่วมากแล้วหลังจากนั้นเนี่ยจัมโบ้นายเนี่ยเขาก็ต้องบอกลากันทุกคนแล้วผมเนี่ยไปไม่รอดแล้วทุกคนผมไม่มีทางจะกลับโลกได้เพราะว่าจัมโบ้นายบินไม่ได้อยากมาแจ้งอยู่ไหนพี่ยักษ์
เฮ้ย เฮ้ย ไอ้เหี้ยเขาหลายรอบแล้วไอ้เหี้ยเขาเกาะตัวมึงไปแล้ว
เอาโอเค
อะไร
ฉันรอดแล้วผมรอดแล้ว
เอาละกลับบ้านกันดีกว่าวู้ฮู้
จัมโบ้นาย
วู้
แล้วหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ได้ไปทำแป้งมันว่ะ
แล้วก็หน่วยเป็นโลกก็ร่วมกันมาทำด้วยอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขแล้วกัน
ครับอ่ะก็เป็นไงกันบ้างสำหรับยอดมนุษย์จัมโบ้เอที่เรามาฝากกันในวันนี้เป็นยังไงคุณแจ็คครับ
หลายคนก็น่าจะสนุกสนานแล้วก็น่าจะรู้เรื่องเกี่ยวกับจัมโบ้เอไม่มากก็น้อยเลยทีเดียวเชียว
ครับผม
ถ้าเกิดคุณชอบครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้พวกเราด้วย
ครับผม
ถ้าไม่ชอบเนี่ยทำยังไงเนี่ย
กดได้กันไปกดสแปมกันไปแล้วกดด่าคุณแจ็คกันไปว่าควาย
ด่าได้ด่าไปสัตว์แต่อย่าลืมดูคลิปผมด้วยแล้วกัน แล้วถ้าเกิดอยากติดตามข่าวสารเพิ่มเติมหรือพูดคุยกับเราเนี่ยไปที่อะไร
Facebook Fanpage 4 Fun Club ของเรานั่นเองนะครับผมมาคุยกับเราแต่เราก็ไม่ตอบเอ๊ะแล้วทำไมคุณแจ๊ดมึงถึงไม่ตอบเขาวะฮะมึงให้เขารอได้ยังไงวะตั้งนานเลย
ก็ตอนนี้ผมยุ่งอยู่กับไลฟ์แล้วก็หลังบ้านในเพจเนี่ยมันยุ่งยากมากช่วงนี้ วันนี้ก็ไม่มีอะไรจะฝากแล้ว
ขอตัวลาแต่เพียงเท่านี้
บ๊ายบายครับ
บ๊ายบายครับ